เรื่องนี้ไปดูเรื่องลับๆในวันฉีดวัคซีน
สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติสัพพันธ์เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ศูนย์บริการสุข 61 สังวานทัศนารมณ์ช่วงที่รอรับวัคซีน ผู้ชายมากับแฟน
ชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้พากันมาฉีดวัคซีนครับ ดูแล้วความรักกำลังหวานชื่นน่าอิจฉาเหลือเกิน
ต่อไปใครจะฉีดคะ
อ๋อแฟนผมฉีดก่อนเลยครับ
เชิญค่ะ
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วจากหวานหวานนี่ชักจะไม่หวานละ ผู้ชายก็ต้องฉีดก่อนดิจะให้ผู้หญิงก็ฉีดก่อนได้ไงแล้วแกก็ปล่อยให้แฟนแกเนี่ยฉีดวัคซีนจนเสร็จละครับเอาละถึงตาแกบ้างละ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยตาแกละ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้ผู้หญิงคนนี้ฉีดต่อเลยครับ
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว
เอาเหรองั้นให้คนต่อไปมาฉีดก่อนแล้วกันนะครับ
ไม่ม
ไม่มีแล้ว
ี
อ๋องั้นกลับก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เราไปฉีดวัคซีนด้วยกันไง ฉีดเลย
เออ
เป็นอะไรไหมคะเนี่ย
กลัวเนี่ยมันกลัวเข็มอะค่ะ นี่ฉันอุตส่าห์ฉีดก่อนแล้วนะ ฉีดเลย
อ๋อนายคนนี้แกกลัวเข็มขั้นสุดมีหน้าถึงให้ผู้หญิงฉีดก่อนเฮ้ยแต่ยังไงแกก็ต้องฉีด
ต้องฉีด กลัวอะไรไม่ต้องกลัว
เป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ฉีดเลย ไม่น่ากลัวเอ้ยนะ
เชิญค่ะ
เฮ้ยแค่เช็ดแอลกอฮอล์ดูดิมันกลัวเข็มขนาดแค่เช็ดแอลกอฮอล์มันก็หงายตึงไปแล้ว
ไม่ต้องทำให้ฟื้นหรอกฉีดเลย
ไม่ได้ ต้องทำให้ฟื้นก่อน ฉีดคนเป็นลมไม่เคยทำ
โอ้ย เดี๋ยวถ้ามันฟื้นมันก็กลัวเข็มอีกอะจังหวะนี้แหละฉีดเลย
นั่นจะให้ฉีดตอนเป็นลมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำให้ฟื้นก่อน
แต่คุณพยาบาลก็ไม่ยอมครับทำให้ฟื้นแล้วครับ
ฟื้นแล้วนะฉีดเลยนะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วอ้าวเอ้ย ล้มไปอีกแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยบอกแล้วไงว่าให้ฉีดเลยอะฉีดตอนนี้เลย
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
อุตส่าห์ทำให้ฟื้นตั้งนานแค่เช็ดแอลกอฮอล์ก็หงายตึงอีกแล้วอ่ะเอาฉีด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 กันอย่างนี้จริงๆด้วยแต่ก็ต้องงี้แหละครับถ้าปล่อยแกฟื้นไม่รู้จะต้องหงายไปอีกกี่ตึงก็ไม่รู้
เร็วๆเดี๋ยวมันฟื้น ฟื้นแล้วเหรอกลับบ้านเลยนะไป
ไม่ต้องฉีดยาแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ต้องฉีดแล้วไป
โอ้ ดีใจจังเลยอะไม่ต้องฉีดยาแล้วว่ะ
ไปกลับบ้านขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยผู้หญิงคนนี้มีวิธีจัดการกับแฟนดีจริงๆครับแต่ไอ้ที่กลัวเข็มแล้วหงายตึงหงายตึงเนี่ยจะต้องฉีดท่านอนเนี่ยไม่เคยพบเคยเห็นเลยโอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วย
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วย
บอกแล้วไงว่าให้ฉีดเลยอะฉีดตอนนี้เลย
มีด้วยจริงๆ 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 ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
เอ้ยมันต้องฉีดแล้ว
ดีใจจังเลยอะไม่ต้องฉีดยาแล้วว่ะ
พอไปอยู่ตรงหน้าพยาบาลที่ฉีด ปรากฏว่าหน้าซีดมากแล้วก็เป็นลมไปเลย ด้วยความกลัวเข็มฉีดยา ทางแฟนก็บอกให้พี่พยาบาลฉีดเลย เพราะไม่งั้นเขาฟื้นเขาจะไม่กล้า ทางพยาบาลก็เลยรีบฉีดยาอย่างเร็ว กลัวเข็มฉีดยาอย่างแรง
ดีนะที่ฟื้นแล้วจำอะไรไม่ได้ ถ้าจำได้มีหวังสลบอีกรอบ
ขอขอบคุณคุณอภิชาติสัพพันธ์ศูนย์บริการสาธารณสุข 61 สังวานทัศนารมณ์เจ้าของเรื่องฉีดตอนเป็นลม